โอ้ยไฟลุก โรงงานอะไรไม่รู้ครับ
มันมีโรงงานเหรอ
โกดังอะไรหรือเปล่า
เป็นโกดังหรือเปล่า
โอ้โหหนักเลยนี่
หนักนะครับแล้วรถ ตาย
อ๋อ
แล้วรถทำไม
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะในนั้นมันเป็นโรงงานอะไรโรงงานนี้ไม่ใช่เหรอไอ้สิ่งโรงนี้เนี่ยตลาดนี้ใช่ไหม
โอ้ไฟท่วมเลย
สงสัยจะโอ้โหลุกมากเลย
โรงงานอะไรวะ
อ้าวเรามันมีโรงงานใช่ไหม
มันเป็นหรือเป็นตลาดไม่ใช่
โอ้คุณฟังโอ้ยทำไมรถไม่มีหวอเลยวะ
โอ้ใกล้ปั๊มด้วยนะ
นี่โรงงานอะไรวะ ในปั๊มนะคะน่าจะในปั๊มปะ เหมือนในปั๊มเลยอ่ะ
ปั๊มอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
โอ้ปั๊ม มีซอนนี่ ฮะ ต้นไม้ตรงเนี้ย อะไรอะโรงงานอะไร ในซอนไม่น่าจะโรงงาน ไอ้นั้นมันตึกอะไรอะตรงนั้นอะ เป็นโรงงานเนี้ย โอ้ยแล้วทำไมไม่มีรถอะไรมาเลยตายเดี๋ยวลามมานี่แล้วเนี่ย โอ้ยตายแล้ว แล้วรถเล็บไปไหนหมด
หนัก
รถดับเพลิงไม่ใช่หมด
จะทันหรือเปล่ารถดับเพลิงมาก็นะ
โอ้มาแล้วน่ะ เพิ่งจะมาแล้วน่ะโอ้ไม่ทันแล้วเนี่ยต้องมาทางนี้แล้ว โรงงานนั้นมันเป็นโรงงานอะไรอีกโรงงานนึง
อันนั้นโรงงานไวๆของผมนี่แหละครับที่เป็นควันนะโรงงานไวๆ
เฮ้ยไม่ใช่ติดกับตรงนี้เห็นไหมหลังคานั่นน่ะ
นั่นไหน
โรงงานเย็บผ้า รัตนาพรอ่ะ
อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ป่ะทีนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
โรงงานผ้า
ใช่ป่ะน่าจะใช่อยู่นะ โอ้ยทำไมบอกไม่
นี่สายชนพี่นี่สายชนอยู่แถวตลาดเนี่ย ข้างปตท.
เออมันหลังนี้เลยนะน่ะ โอ้ยตายตาย รถไม่มาทางนี้วะ มาอย่างนี้ยังช่วยได้เลยเนี่ยมันจะมานี่เลย
มันไม่โอ้โหหนักแล้วเนี่ยน่าจะ ระเบิดเลยหรือเปล่า
ระเบิดนี่มันคืออะไรเนี่ย
หนักแล้วเนี่ย
หนัก อันนี้อะไรอะ มันคืออะไรบอกอะไร ปั๊มน้ำมัน อ๋อปั๊มน้ำมันเหรอ
มันปัญหาคือมันใกล้ปั๊มด้วยอะไรปัญหานะ
เออมันใกล้ปั๊มมันนะอ๋อปั๊มมันอยู่นี่ อันนั้นมันคอสออยไม่ใช่เหรอไอ้เนี่ยโรงงานเดียวกันตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
วิหนักเลย
โอ้หนักเลยหนัก รถเข้าแล้ว ที่จริงมันต้องมาทางนี้
มันโรงงานอะไรนะพี่มัน
งานผ้าเหรอ
ใช่ไหมทีแรกที่ผมขี่ออกมามันเห็นแต่ควันน่ะ
ถ้ารัตนาพรมันอยู่โน่นนะ
อ๋อกดรัตนพรเหรอครับผม
อันนี้มันอยู่นี่นะ
นี่ไหมตรง
ของอะไรของรัตนาพรวะ
นี้ไหม
ไม่ใช่รัตนาพรมันอยู่นู่นน่ะ หลังคาโน่นน่ะ
ตรงนี้อะไรวะ
อันนี้หลังไอ้คอสออยที่ว่าอันนี้ไม่ใช่เหรอใช่ป่ะ
ครับ เนี่ยรามมหารัตนาพรนะครับ
ฮะไอ้ตึกอันเนี้ย แล้วลามไปโน่นแล้วน่ะ เขาต้องไปฉีดทางโน้นก่อนนะแต่รถน่าจะเข้ามาทางนี้
ผ้า ตรงนี้โรงผ้าด้วยเนี่ยไอ้รัตนาพรเนี่ย
เออใช่นี่นะเห็นหลังคานะรัตนาพรจะเห็นหลังคาอยู่โน่นน่ะ
อะไรวะ
มันหนักเลยนะเนี่ย
โอ้รถมาเข้าที่เปล่าวะ
รถเข้านี่นะผมจอดรถไปไหนวะพี่มัดไปเก็บรถให้ผมหน่อย เนี่ยรถดับเพลิงมา คนยิ่งขี่เข้าไปใกล้เนาะ
ฮะ
คนยิ่งขี่เข้าไปใกล้เนาะ
ที่จริงอะมาทางนี้เนี่ยมันฉีดง่ายกว่าเนี่ย เนี่ยมันจะมาลามแบบนี้นะ
มันคืออะไรพี่มัน
ไม่ออกไว้นี่มันอะไรวะไม่อย่าไป
ขี่มานี่ดิ อยู่แถว ตลาดนิสายชนนี่ครับ อ้อมใหญ่ครับผม
ประภากรอยนะครับ ด้านหลังเลยโอ้โหเมื่อกี้ผมอยู่ตรงนั้นพอดีเลยสตาร์ทรถไม่ติดด้วย นี่มันติดกับปั๊มเลยนะติดกับฝั่งหัวจ่ายเลยนะตอนนี้มันไหม้ตรงนี้พอผมหันหลังไปสักพักผมมันเริ่มควันดำ ทีแรกเดี๋ยววิ่งไปเอาถังดับเพลิงโอ้โหมาเร็วมาก
โอ้ยระเบิดแล้ว
จะเอาถังดับเพลิงลงข้างๆเนี่ยตอนนี้ถ้าไฟลักษณะนี้มันลามมาที่หัวจ่าย น้ำมัน ที่หัวจ่าย แล้วฝั่งปั๊มที่ว่าน้ำมัน
โอ้ระเบิดแล้วพี่น้อง
โซล่าเนี่ยมันกำลังลามมา เอ้ามันลามปั๊มเนี่ยพี่
น่ากลัวว่ะ
กำแพงตรงนั้นอะความร้อนมัน
ไปเลยเหรอแป๊บนึง
รีบไม่รีบเรื่อยๆเรื่อย
อ๋อ มันเป็นเชื้อจ่ายน้ำมันใช่ไหมตรงนั้นอ่ะ
ไม่รู้ตรงนี้มันอะไรคิดไม่ออกมันคืออะไรตรงนั้นอ่ะ
อุ้ยเนี่ยระเบิดอีกแล้ว เขาบอกว่ามันเป็นตรงหัวจ่ายน้ำมันโอ้โหระเบิดแล้วพี่น้อง โอ้ย รีบเลย
ประกาศค่ะ ขอให้พ่อค้าแม่ค้าทุกท่านกลับไปวางของประจำของตัวเองก่อนนะคะ
โรงงานใช่ไหมครับ มันน่าจะเป็น
ลักษณะ
โรงงานผ้าหรือเปล่าครับ
โรงงานน้ำมันนั่นแหละ
อ๋อโรงงานน้ำมัน โรงงานน้ำมันครับผม
ก็ลามมาปั๊มเนี่ย
จอก่อนเดี๋ยว น่ากลัวที่มา อ้อมใหญ่ครับผมอ้อมใหญ่ มันเป็นโรงงานน้ำมันตัวจ่ายน้ำมันอยู่ตรงนี้แล้ว ตรงนี้ก็เป็นปตทในข้างปตทนี่นะครับ โอ้โหระเบิดอีกแล้ว พี่วัด มาโทรหาพี่ยงหน่อยพี่ยงโทรมา อุ้ยหนักเลย โอ้ยระเบิดแล้วครับพี่น้อง
ก็ใช่เนี่ย
ครับพี่มันดู
เออ
โอ้ยระเบิดแล้วนะ มีแต่น้ำมันเลยนี่
น้ำมันนั่นเลยพี่ บ้านเขาไหมมาถึงบ้านเขาแล้วบ้านเขาไหม้แล้ว
เออบ้านนี่ไหม้แล้วนี่
บ้านไหม้แล้ว ใช่ก็เนี่ยบ้านไหม้แล้ว โอ้โห แล้วสมบัติต่างๆนานาที่ไฟหมดเนี่ยยิ่งบ้านคนรวยด้วย
โอ้ยระเบิดอีกแล้วทุกคน
ทันไหมเนี่ย จะลามมา
โอ้ยมันไม่ทันหรอกไฟเยอะขนาดนี้ใช่ไหม
บ้านไปแล้วพี่ ใช่บ้านสวยๆไปแล้ว ระเบิดแล้ว บ้านไหม้หมดแล้วพี่
โอ้โหแม่งน่ากลัวใช่ไหม
ขายน้ำมันได้เหรอขายน้ำมันเลยหัวเชื้อน้ำมันล้วนๆเลย
ตั้งนานมันลดน้ำ
เฮ้ยรถตัวขยับรถไหม